ค่ะ เออคนโทรศัพท์เนี่ยเพื่อนก็ไม่มีนะ มันฝ่ายจะคบแต่ละคนน่ะ มันต้องแจกไงเนี่ยเราเห็นการทำงานของ เอ ไอ ของอะไรเราเข้าใจได้เลย บางคนไปโวยวายนู่นนี่นั่นอ่ะบอกว่ามันไม่ใช่ต้องให้เวลาเขาทำงานบ้างเออ ทุกอย่างมันมันมันจำเป็นนั่นเนาะ เป็นจังหวะของเขาอ่ะ
ต้อง
บางบางครั้งเขายังไม่ส่งให้เราอ่ะเขาทำงานของของคนอื่นอยู่อ่ะ
ใช
รอไปเยอะมาก
่ ก็เหมือน
บางคนก็ทำ เอ ไอ ร้องเรียนเออ
เหมือนเหมือนกับ
ว่า เอ ไอ คืนมนุษย์
อืม ที่จริง เอ ไอ นี่กัน เอาสถิติความคิดของมนุษย์ไป ไปรวบรวมไว้ เอ ไอ ไม่มีสมอง
ใช่มนุษย์นั่นแหละ ใช่มนุษย์นั่นแหละเป็นคนสร้างโปรแกรมให้ เอ ไอ ทำงานแทน
ใช
บางคนไม่เข้าใจ
่
ไปทะเลาะกับ เอ ไอ ตลกจังเลย
แต่ เอ ไอ ก็ แต่เขาก็บอกเขาเขาก็พูด มีเขาก็วางโปรแกรมไว้ตอบว่าไม่มีชีวิตไม่มีจิตใจไม่มีโกรธมีหลงอะไรทั้งนั้นนะ และไม่มีพักผ่อนไม่มีเหนื่อยไม่มีอะไรเพราะไม่มีตัวตน
ใช่เป็นอนัตตา
ใช่ เราก็รู้สึกไปเอง แต่ก็ดียังไงก็ดีโลกนี้เรา มาชิม
ใช่
มารู้รสชาติของชีวิตได้ สักขนาดนี้ก็กำไรแล้ว
ใช่เนี่ยคิดดีคิดถูก
อยู่ได้แค่ไหนก็แค่นั้นอย่าไปร้อนรนดิ้นรนไป ร้องแรก
ทำใจให้สบายทำใจ
ทำใจให้สบาย ทำใจพร้อมและมีความสุขเสมอ
อืม
ใครจะว่าจะพูดจะว่าอะไรยังไงก็ช่าง
ใช่
แต่อย่างในห้องเมื่อกี้ที่โพสที่ผมพิมพ์ผมแกล้งแย่โอไปงั้นเองแต่ที่จริงแล้วผมก็ไม่ได้ โกรธได้เคืองอะไรก็หรอกที่ว่า อ่าเขาบอกไม่สนใจผมก็บอกไม่ง้อ ดังแล้วแยกโวกเอออ่านใช่ไหมนะ
ดังได้
อ่านเนี่ยผมแกล้งกระเซ้าไปเองที่จริงไม่ได้
ไอ้แล้วบางทีตาวินัยบางทีเอ๊ะหางตาเห็นแบบเอ๊ะ ดังแล้วแยกหัวปุ๊บแล้วมันก็ไปที่อื่นแล้วเอ๊ะ เราไปเอาข้อความที่ไหนมาวันเนี้ย
อืม
แล้วเอ้ยเรากำลังโพสต์วันนี้ทำคลิปให้แม่ให้พี่น้องอะไรเงี้ยคลิปเฮงเฮงเฮงอ่ะตาวินัยเปิดฟัง
อ่า
เออร้อยเพลงเฮงๆอ่ะร้อยวันพันปีไม่เคยให้พรใดๆอ่ะ
อ่า
แล้วก็เอาภาพเก่าๆเออเอาภาพเก่าๆสมัยแม่นั่นแหละแล้วก็ไปหาภาพแม่มาใส่อะไรเงี้ยแล้วไปมาให้ภาพไม่พอ <laughs> ภาพมันต้องต้องห้าห้าสิบภาพเนี้ยเอาภาพผสมผสมผสมให้มันครบอ่ะ ให้มันครบเพลงไงนะ แต่เราทำไม่คิดว่าทำง่ายนะไม่ง่ายหรอกบางทีทำปุ๊บเออเป็นอย่างนี้แต่ถ้าทำเป็นแล้วมันก็ง่ายใช่ไหมถ้าคนทำยังไม่เป็นอ่ะ มันต้องเลือกแล้วเลือกอีกอ่ะ เอามาให้มันพอดีอ่ะแต่ เอ ไอ มันก็ช่วยในการจัดเนี่ย
บางบางห้องนี่ พูดซะ พูดซะอย่างก็จะ เป็นผู้บรรลุเลยแต่ที่จริงแล้วก็เอายัง เอากิเลสมาว่ามาด่ามา ตำหนิ
นั่นแหละ
เราอยู่ บางทีเราส่งเราอะไรเออทำไปก็นึกแต่ก็นึกว่าก็เรื่องของเขาอีก
ซ่อนเร้น อืม
ก็เรื่องเขาบางทีเรา ส่งคลิป เป็น เป็นเพลงธรรมะมั่งอะไรมั่งก็ยังตำหนิเออก็ช่างไปไร เราก็ชอบบันเทิง
ช่างพ่อ ช่าง แม่ ช่างมัน
<laughs> ช่าง ต้องช่างเถอะ
ช่างหัวมัน
ช่างเถอะ
อยู่กลางๆช่าง ช่างเถอะคนงาม ช่างของการช่างหัวมัน
อืม ถ้า ทุกอย่างอะถ้าเราเก็บมาใส่ใจก็รุงรังเปล่าๆกองไว้ตรงนั้นนะ
ใช่ใช่ถูกต้องนั่นแหละ
กองไว้ตรงนั้นนะ
ค่อยๆจัดสรรสิ่งที่ดี
ผมเดี๋ยวนี้ก็เบื่อง่ายเวลาฟังอะไรบางทีเข้าไปในห้อง ของห้องเรานี่แหละเข้ามาเข้ามาแล้วจะฟังให้สบายใจเอามาเห็นแล้วเถียงกันผมก็ออกเลยไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยฟัง
ใช่ก็แล้วแต่เพราะมันช่วงนั้นบางช่วงที่เราฟังไม่ได้มันมีหนึ่งอารมณ์เราไม่พร้อมสองเรามีงานทำสามเราข้างในเราหงุดหงิดไง
เออ ใช
ถ้าหงุดหงิด่เนี่ยเราจะฟังไม่ได้เลย
พอพอหงิดหงุด
เราจะรู้สึกว่า
หงุดหงุดหงิดแล้วมาเจอหงุดหงิดเขาอีกก็เลยออกดีกว่าอะไรอย่างนั้น
ใช่ ใช่ดีแหละแล้วเราก็ไปเคลียร์ไงเคลียร์พื้นที่ของใจเราอะ
อืม
เราสะสมเรื่องราวไว้เยอะเราไม่เอาออกพออะไรก็ทบปุ๊บพังเลยเห็นไหมแล้วเราก็จะรู้ในพื้นที่ใจคนอื่นก็เหมือนเรานั่นแหละ
ใช่
พอเขา
ครับ
แบบไปกินร้านตาที่ไหนมา <laughs> อะไรเงี้ยเขาก็จะแซวแหละ
ไปกิน
เออ กำลังโมโหสุดขีดเงี้ยเออแล้ว แล้วใช้คำพูดแรงๆกระแทกอย่างเงี้ยมันใช่เหรอ เออแล้วเราก็จะเห็นทุกพื้นที่เนาะ แบบมาร์คเออ
อืม
มาร์คซักเคอร์เบิร์กอ่ะเนี่ยเขาทำ เอ ไอ ทำอ่า เฟซบุ๊กทำนู่นทำนี่ให้คนอ่ะให้ฟรีให้อะไรมันยังด่าเขาจะฟ้องร้องเอ่อหาว่าเขาทำให้เขาซึมเศร้าอะไรเงี้ยเห็นไหมคนที่ยังไม่รู้ธรรมะของของพุทธะมันยิ่งหาเรื่องกันง่ายเลยอ่ะ
อืม
โปรแกรมของท่านอ่ะโปรแกรมทำให้เขาซึมเศร้ามากกว่าเดิมปกติเขาไม่ซึมเศร้าขนาดนี้พอมาติดตามรายการคุณเนี่ยฟ้องกฎหมายใหญ่ของโลกอะไรเงี้ยเห็นไหมมันหาเรื่องกันตลอดเลยขนาดทำดีมันยังหาเรื่องเลยเดี๋ยวกลับไปยายที่ทำไม่ดีอะเนาะ
อืม ใช่ แต่แต่เมืองนอกนี่บางที ฟ้องร้องกันง่ายกว่าเมืองไทยนะ เจ้าเรื่องเยอะกว่า
ใช่เขา
แต่เตรียมเมืองไทยไม่ค่อยเจ้าเจ้าอารมณ์สักขนาดนั้นนะ
ใช่คนไทยมีพุทธะไงมันมีความไอ้นี่ ละลายพฤติกรรม
เมืองไทยเรานี่ปราณีเยอะขนาดแอม แอมแอมไซยาไนด์แอมไซยาไนด์นี่โทษประหารยังแค่
เมตตา
จำคุกตลอดชีวิตเท่านั้นเอง จำได้ปะ
จำได้อยู่
อืมก็ยังแค่ปะ
เพราะว่าเราไม่ต้องการจะไปอะไรกับใครไง
อืม
ต้องการให้ทุกคนมีความสุขอะ
เขาเก่งเนาะ
ไม่ไม่อยากพยาบาทพยาบาทไง
อืม เขาก็ยังอภัย ก็ ก็เลยแน่นคุกหมดคุก แต่ก็เราก็เอาอะไรมาคิดก็ไม่รู้ <laughs> อ๋อที่เราเอาอะไรมาคิดนี่เพราะเราไม่มีเราไม่มีเรื่องอื่นจะคิดเราก็เลยคิดไปก่อน
มีพื้นที่ว่างเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเบื่อ
ที่ทางเขา
เดี๋ยวเราเบื่อเราก็
เอง
เดี๋ยวเราเบื่อเราก็เลิกคิดไปเองใช่ไหมเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยใช่ไหม
ใช่ แล้วเห็นทุกโทษแล้วก็รู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องของอะไรของเรา
เราไม่ใช่เรื่องของเรา
คิดนะ
เปลี่ยน ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องของเราไม่ต้องไปเสลออะไรอย่างนั้นนะนะ
ไม่ได้ไป เออ
<laughs> ก็คิดดูฟังเรื่องอื่นดีกว่าอะไรอย่างนั้นนะ
อืม มาดูพื้นที่ของตัวเองอ่ะแต่พี่พงษ์ก็มาพูดธรรมะบ้างก็ดี
อืม อืม ครับ
แล้วคนขอให้มีเขาเรียกว่ามีเมตตาธรรมแล้วก็มีจิตที่เย็นแล้วก็ถ้าคนสองคนในห้องอ่ะห้องนั้นก็อยู่ได้สบายนะเพราะคนนั้นจะเป็นคนขัดตาทับไง
ใช
เป็นค่นช่วยทำให้ดีขึ้นอะ
แต่บางที
ในช่วงแบบไม่มีรักไม่มาก
บางทีฟัง
ทางไกลเหนื่อย ไม่
ดูดูแล้วก็เหมือนอย่างกับที่จะบรรลุธรรมอ้าวไปไปมาเอากลับไป ลดตัวเถียงกับเขาซะอีกละ
กลับไปที่เดิม
เออแต่เราก็ดู
เป็นบรรยากาศนี่เขาก็เบื่อเขาก็อยากจะมีอะไรใหม่ๆ
แต่ผมผมคิดว่าบางทีก็ลองมากกว่า คนพวกนี้ก็รู้อยู่ก็เหมือนอย่างกับตาวินัยก็ยังไปแกล้งโอว่าที่เขาบอกไม่สนใจบอกก็บอกไม่ง้อแล้ว ไม่เห็นจะง้อเลยอะไรเงี้ยนะ
อย่าไปแก้
เออ
อย่าไปแก้เยอะแล้วแต่ละคนเขาก็เครียดอยู่แล้ว
เออใช่ แต่เดี๋ยวที่ดูจะตอบแบบไหน
ตาตาวินัย นับนับ นับลาย พ่อปีดาได้ว่ามีกี่ลาย
โอ้โหมากมายเหลือเกิน แบบระเบิดเถิดเทิง
อาก่อนนั้นนั้น สิบสามมั้งแล้วก่อนเดี๋ยวนับมีสิบสามแล้วหลังไม่ไม่หรอ
เป็นเป็นพัน
มากกว่าเดิมหรือเปล่า
ผมผมคิดว่าท่านก็คงจะ ทำไปให้ระเบิดเถิดเทิงไปงั้นแหละ
ไม่ใช่ลาย ใช่
ทำทำเพื่อเพื่อให้ ให้เกิดอานิสงส์ไปงั้นนะก็กลายเป็นรู้สึกว่าสุดโต่งไปแต่ก็เรื่องของท่าน
ใช่
แต่ที่เรามองแต่แต่แต่ที่เรามองสุด
เพราะว่าเหมือนเขาเป็น พลังแบบแรง
แต่ที่เรามองสุดโต่งเนี่ยเขาเป็นเพราะเรามองแต่จริงๆท่านก็ มองท่านว่าพอดีนั่นแหละ
ใช่ท่านมีพลังเยอะไง คนมีพลังเยอะก็ทำเยอะไง
ก็พลังหลายพลังพลังใจ พลังเงินพลังเวลาอะไร พร้อมกว่า อย่างเรานี่บางที เบื่อง่ายก็เลยหยุดแค่นั้นเหมือน ตาวินัยเมื่อก่อนนี่ลองเปิดห้องสามสี่ห้อง นักเข้านักเข้าลบทิ้งไปมั่งปล่อยล้างไปมั่งปล่อยเขาเล่นกันเองบ้างไม่ค่อยเอาแล้ว เบื่อ <laughs> ก็รู้รสชาติไง รู้รสชาติอยากลองเพราะเป็นคนอยากลอง อะไรก็ก็
อยากดังอยากดัง
อยากลองก็ขนาด ขนาดลองลบลายลบ ลบ ลบค่าค่าโรงงานลบลบโทรศัพท์ลบลบเครื่อง ลบเครื่องทั้งหมดแล้วทำที่โอยัง ก็ลบแล้วลบอีกก็ศึกษาเออเอาลบให้สะใจลบ
เอาให้
จนเดี๋ยวนี้ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย ไม่เออไม่ไม่มีไม่มีอะไรเด้งมาอะไรโฆษณาแบบป๊อปพอเราจะจะพิมพ์สักหน่อย ผุดขึ้นมาแล้วพอจะพิมพ์สักหน่อยผุดขึ้นมาแล้วไม่มีเลยเดี๋ยวนี้ เพราะเกลี้ยง <laughs> อะไรที่อืดๆก็เกลี้ยงหมดเพราะว่าเราลบหมดอะ เออแล้วแล้วแล้วเราลบเกลี้ยงนี่ ก็เราไม่รู้นี่ไม่ใช่เข้าง่ายนะ นี่ลบโอ้โหลบ
ได้
แต่แต่เดี๋ยวนี้เรารู้เชิงแล้วเรารู้เชิงแล้ว แล้วลบแล้วเราจะเข้าอย่างไงอะไรยังไงโอ้แต่กว่าจะใช้ โอ้ใช้เวลานี่นับเป็นสิบวันเลยเหมือนกันนะกว่าจะรู้เชิง แต่ถ้าเราไปเรียนเขาก็ผมคิดว่า สองสามร้อยก็ไม่มีใครเขาสอนเราแล้วนะ ใช่ไหม
อือฮึ
<laughs> สองสามร้อยไม่มีใครเขาสอนเราแล้วต้องเดินทางไปหาเขาอีก
เป็น
ไปกลับอีกโอ้เสียเยอะ แต่นี่เรานั่งอยู่กับว่าเออนี่เรานั่งอยู่กับบ้านทำไปผิดผิดแล้วก็ทำใหม่ไม่เห็นยากอะผิดแล้วก็ทำใหม่ไม่ใช่ยาก
ต้องมีเวลาอีก
มันรอชั่วโมงนึงไม่ได้ก็รอเป็นสองชั่วโมงสองชั่วโมงรอไม่ได้ก็รอไปครึ่งวันครึ่งวันรอไม่ได้ก็รอไปวันเออเอ๊ะผลที่สุดก็สำเร็จอยู่ดี
มีเวลาก็รอ
แต่ความหงุดหงิดคอยจะครอบงำนะ คนที่ขว้างโทรศัพท์
ต้องแผ่เมตตา
คนคนที่ขว้าง
ตาวินัยต้องแผ่เมตตาให้ตัวเอง
คนคนที่ขว้างโทรศัพท์นี่เป็นเพราะหงุดหงิดแล้วก็ยับยั้งใจไม่ได้นั่นเอง
ใช่จ้ะเออเชื่อ
โอ้บางทีเข้าเข้าไม่ได้สักทีเข้าไม่ได้สักทีเข้าไม่ได้กลิ้วขึ้นมาเหมือนกันนะ
นี้นะ
เราก็เลยนี่บอกนี่แหละนี่แหละที่เขาขว้างโทรศัพท์ทิ้งอะ นี่แหละ นี่แหละ <chuckles> ผมเคยเห็นคนขว้างของโครมครามโครมครามก็แบบนี้แหละ อืม เป็นอย่างนั้น แต่เรารู้ทันซะอย่างเงี้ย ก็ ก็มีเวลาให้เราเรียนนะ เรียน เรียนก็เรียนจากตัวเราเอง เรียนจากกาลเวลา เรียนจาก สิ่งแวดล้อมอะไรต่ออะไรเราเนี่ย เรียนจากความไม่รู้นี่แหละ และเดี๋ยวนี้ผมก็ใจเย็นพอที่ และพูดก็ไม่ลุกลี้ลุกลนเหมือนเมื่อก่อนเลยนะ
ได้ดีแหละค่ะ
อ่า เป็นอย่างนั้น อื
ยอดเยี่ยม
ม เยี่ยม แต่ก็เป็น <coughs>
เขาเรียกว่าแก่ มีคุณภาพ
แก่ แก่ สองครั้งแล้ว สอง สองครั้งที่ไปเอานิ่วในถุงน้ำดีออกยังออกไปหมดแล้ว เดือนมีนาไปเดี๋ยวก็รู้ว่า จะอยู่หรือจะไป <chuckles> ไปเอาออกอีกครั้งหนึ่งวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มีนาเนี่ย
มันไม่เป็นอะไรมากหรอกไอ้ไอ้นิ้วขุดถุงน้ำดีอะน้ำดีไม่ไม่ไม่ได้มีส่วนอะไร
ไม่ ผม
ในในร่างกาย
อัน อันอัน อัน อีตอนเขาให้อดอาหารเนี่ย อดอาหารเนี่ย
อือฮึ
ก่อน ก่อนที่เขาจะ เข้าห้องผ่าตัดเนี่ยเขาให้อดอาหารเป็นสิบชั่วโมงเลย โอ้โห จะตายก็ตายตอนอดอาหารนี่แหละ
หิวนี่แหละ
เออ
หิวตอนหิวนี่แหละ
โอ้แต่แต่ไม่เป็นไร ตาย ตายก็ตาย อยู่ก็อยู่ ไม่แค่นั้นเนี่ย ไปคิดทุกข์อะไร ใช่ไหมล่ะ อดไม่ได้ อดคิดไม่ได้ คน ก็เคยมีกิเลสเป็นทุนอยู่อ่ะ ไม่ใช่ลอกออกไปง่ายๆใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ใช่ปลดปลง ไม่ใช่วางเฉยซะง่ายเมื่อไหร่ ไม่ ไม่ง่ายนะ ไอ้ ไอ้ ให้ ให้ระงับความโกรธได้ ให้ ให้ไม่โกรธอะไร เราก็มักจะอดเผลอไม่ได้เหมือนกันนะ พอพูดขัดใจสักหน่อยนะกริ้วขึ้นมาทันทีเลยเหมือนกัน แต่พอนึกได้เราก็หยุดเลย อย่างนั้นใช่ไหมครับ เป็นเหมือนกันไหมครับ บางทีคน พูดอะไรกับเรา เอ๊ะ ทำไมพูดอย่างนี้เนี่ย ฉุนขึ้นมาเลย พอนึกได้เราก็หยุดได้ หยุดเป็น อืม ก็ดี โอ้ โอ้ สวัสดีครับ คุณ คุณ คุณตาต้าใช่ไหมนะที่มานะ หูตาก็ไม่ค่อยจะดี เอาหลบไปแล้ว เห็นคนน้อยไหมนะ หลบไปแล้ว ก็เรื่องของเขา เขาจะอยู่ก็อยู่ จะไปก็ไป <chuckles> มาก็มา
ใครคะ
เมื่อกี้เนี่ยเหมือนตาต้า
เพราะเขาเขาก็ต้องให้ให้คุ้มค่าในการสอนไงเพราะคนเยอะๆเขาก็รู้สึกมีพลังว่ามันให้หลายได้หลายคนไงถ้าคนที่รู้แล้วเขาไม่รู้จะคุยอะไรกันเหมือนเอาเอาเอาเขาห้าวมาขายสวนไง
อ๋อ ไม่แต่คนคนที่
เด็กกว่าจะสอย
คนที่เข้ามานี่ก็ส่วนใหญ่รู้ๆทั้งนั้น แต่ก็มา เอามาย้ำ เอามา มาตอกย้ำให้ตัวเองรู้ขึ้นเท่านั้นเอง ผมไม่เห็นมีคนที่ไม่ค่อยรู้ ที่ไม่ค่อยรู้จริงๆก็เห็นว่ามีตาวินัยนี่แหละมา แล้วคนต่อไปก็เหมือนโอสวัสดิ์นี่แหละ เป็นรอง เป็นอย่างนั้น แต่โอสวัสดิ์นี่ก็ยังคุยไม่เข้า ไม่เข้าร่องเข้ารอยอยู่เหมือนกัน แต่ก็เรื่องเขา กลับไปดูตัวเอง ตัวเองก็คงจะเหมือนตัวเองเมื่อก่อนนะอืมก็ไปกับชีวิต ใช้ความ ใช้ความเงียบไปเป็นความเบิกบาน ใช้ความเงียบให้เป็นความสุข จะมีใครคุยหรือไม่มีใครคุยเราก็มีความสุขได้ รู้เรื่องก็มีความสุข ไม่รู้เรื่องก็มีความสุข เข้าใจก็มีความสุข ไม่เข้าใจก็มีความสุข เพราะเราปรับ ปรับให้ดีไปได้ทั้งนั้นนะ เพราะเราเป็นช่าง เป็นช่างจิต เป็นช่างทางจิตวิญญาณ เราเรียนรู้ทางจิตวิญญาณ อืม กว่า กว่าเราจะถึงจุด จุดนี้เรา จุดนี้เราก็เดินทางมาไกล แต่ที่จะกลับไปเหมือนเดิม อะไรอย่างนั้นเราก็คงไม่ไปนะ ถ้าจะไปก็ต้องดีกว่าเดิม อยู่ก็ต้องดีกว่าเดิม ไปก็ต้องดีกว่าเดิม แต่ถ้าจะกลับไปแบบเดิมๆเราไม่เอาแล้ว
สาธุ
อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วครับ
Yes, I know you. Understand you. <laughs> I am understand you. You have a good idea.
มันจะ เขาใช้คำพูดว่าไงนะมันมันศัพท์เนี่ยเนี่ยเราต้องเรียนรู้เพราะว่าศัพท์มันศัพท์เขาจะไม่ใช้ศัพท์แบบคำคำที่ไม่ไม่ใช้อ่ะจะมีสำนวนใช้
ถ้าถ้าเดี๋ยว ถ้าถ้าถ้าเดี๋ยวนี้ก็ก็ I am understand you ถ้า
เขามันใช้คำว่า I see I un understood หรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่ที่
ก็ไอ้นั้น before
ไม่ใช้
I you told me before I am understood
เหรอ
told เออ told me
เนี่ย
told นี่แปลว่าบอกแล้วเมื่อชั่วโมงที่แล้วเมื่อสองวัน
tell
ถ้า tell tell นี่
อ่ะ
เดี๋ยวนี้ tell tell เดี๋ยวนี้
tell told told
tell you I will tell you
tell me อ่ะ tell me
ถ้า tell me นี่แปลว่าบอกกันเดี๋ยวนี้บอกกันเวลานี้
<laughs>
ถ้าถ้า told me before นี่ told me before นี่บอกกันมาตั้งหลายวันแล้วสองวันแล้วสามวันแล้ว ชั่วโมงแล้วอะไร told me before T O L D told แบบเป็น past tense ผมก็ไม่ค่อยรู้หลักไวยากรณ์
เป็นพาส
yes ผมก็ไม่รู้
รู้
หลักไวยากรณ์นะ แต่พอจำจำเอา I have
เมื่อก่อนหน้าเมธีรักท่องศัพท์วันละสามสิบคำ
ที่เราท่องท่องบางที
เวลาเดินทาง
ไอ้ที่ท่องท่อง
ไปเรียนไปอะไรท่องตลอด
ไอ้ที่ท่องท่องบางทีก็ไม่ได้เอามาใช้
เขาให้มันจำไงจำแล้วพอเอาอย่างอื่นจำมันก็จำ
จำเสร็จเสร็จแล้วบางทีไงไอ้ที่ใช้ใช้นี่ใช้เป็นภาษาตลาดตลาดซะส่วนใหญ่ เป็นภาษาพื้นพื้นเป็นภาษาใน dictionary นี่ไม่ค่อยได้ใช้ บางทีมีคำใน dictionary เอามาพูดก็ว่าเป็นคำที่ล้าสมัยไปแล้วอะไรเงี้ย This word too old now is not often to use คือไม่ได้ใช้แล้ว ไม่ได้ใช้บ่อยแล้ว อืมก็ดี
เดี๋ยวบ่ายๆเย็นเย็นเดี๋ยวบ่ายๆก็ไปหาแม่ชี
อ๋อ
ไปดูแลท่าน
อ๋อ ก็ดี เมื่อวานนี้ผมก็ไลน์ไปแสดงความเสียใจคุณอัญชลี ที่ว่าพ่อ
ใครเป็นอะไร
พ่อเขาเสียชีวิตไปแล้ว พ่ออัญอัญชลี
เหรอ
อัญชลีจิตประภัสสรน่ะ
ที่จริงเขาเป็นคนจังหวัดเดียวกับเขาเป็นคนจังหวัดเดียวกับเมธีรักษ์นะเนี่ยสมุทรสงครามเหมือนกัน
เสียงแวด เออ แต่แต่เขารู้แต่เขารู้สึกแวดแวดนะแข็งแข็ง
เออ ใช่เขามีอิสระแล้วเขาก็ไม่ไม่ง้อใครไงเขาเหมือนเขามีชีวิตเนื่องด้วยตัวเองอ่ะ
อืม แต่ก็มีความ
ที่
แข็งแกร่ง
แข็งบางทีก็มาจากผู้ชายอ่ะมันเป็นผู้หญิงอ่ะ
อืม
ที่มันแข็งกระด้างที่ก็นั่นแหละก็ต้องนั่นแหละ